กุ้งก็แวววาวเลยค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนนะคะ ใช้ก่อนอื่นนะคะ ให้เพื่อนนะคะนำกุ้งมาล้างเลยค่ะ นี่นะคะ กุ้งหวานของการนี่ใช้ไม่เล็กเกินไม่ใหญ่เกินนะคะ นี่พอเวลากุ้งเขาสุกอ่ะเขาก็จะหดเหลือตัวเล็กลงนะคะ นี่นะคะ ตัดหัวออกค่ะ นี่ก็จะได้รักกุ้งลักษณะแบบนี้นะคะ แต่เราไม่ต้องแกะเปลือกออกนะคะ นี่ให้เพื่อนดึงเส้นดำนี้ออกเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ตัวกุ้งที่ออกจากหัวแล้วนะคะ แยกเรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จแล้วเราจะมาทำการล้างค่ะ ล้างผ่านน้ำนะคะ ประมาณ 2-3 รอบนะคะ ล้างให้สะอาดเลย ล้างน้ำเปล่านี่แหละค่ะ ล้างเอาพวก กรวดพวกหินพวกเศษพวกดินพวกทรายออกนะคะ นี่นะคะ การก็ล้างทำความสะอาดกุ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ วันนี้การจะมาชวนเพื่อนทำเมนูกุ้งหวานนะคะ จะทำกุ้งหวานกุ้งแก้วอะค่ะ นี่นะคะ กุ้งนะคะที่การใช้กันจะใช้กุ้งขาวนะคะ ปริมาณกุ้งที่การใช้นะคะ1 กิโลกรัมค่ะ เสร็จแล้วก็มีน้ำตาลทราย3 ขีดค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ในกระทะการตอนนี้มีน้ำแล้วนะคะ การใส่น้ำไปประมาณ1 ลิตรนะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนใส่นี่เลยค่ะ เกลือค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอากุ้งของเรามาต้มกันนะคะ ใส่เกลือลงไป พอเวลาต้มกุ้งแล้วกุ้งมันจะได้ไม่เหม็นคาวนะคะมันจะได้ดับคาวกุ้ง กุ้งใส่ลงไปเลยค่ะ ต้มให้กุ้งสุกนะคะ ประมาณนี้นะคะ กุ้งสุกประมาณนี้ค่ะ การจะตักพักสะเด็ดน้ำไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ กุ้งของการที่การต้มสุกแล้วก็สะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ การจะเอากุ้งลงมาใส่กระทะเลยค่ะ คราวนี้เราจะมาเคี่ยวกุ้งหวานกันแล้วค่ะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆนะคะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ปริมาณน้ำตาลทรายที่การใช้นะคะ3 ขีดค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆหลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนเติมเกลือค่ะ ประมาณ1 ช้อนชานะคะ และการจะเพิ่มความหอมด้วยน้ำปลานะคะ การจะใส่น้ำปลาไปประมาณ2 ช้อนโต๊ะนะคะ นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนติดแก๊สเลยค่ะ เคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ คั่วกุ้งเลยค่ะ ให้น้ำตาลละลายนะคะ โอ้ยเพื่อนๆค่ะ หอมน้ำปลามากๆ บอกเลย ใส่น้ำปลาลงไปเพิ่มความหอมให้กับกุ้งนะคะ เคี่ยวมาสักพักแล้วนะคะ น้ำตาลก็เริ่มละลายแล้วค่ะ ตอนนี้บอกเลยค่ะ หอมกลิ่นน้ำปลามากๆเลยนะคะ ชวนหิวข้าวมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถทำทีละเยอะๆไว้ได้เลยนะคะ คือทำทีเดียวแล้วก็เก็บใส่กระปุกเลยนะ เก็บได้นานเป็นเดือนเลยอะค่ะ นี่นะคะ น้ำตาลละลายประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวกาญจะปิดฝาไว้เคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันค่ะ ค่ะ นี่กาญก็เคี่ยวไฟอ่อนมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ นี่ตัวน้ำเชื่อมก็ ข้นดีแล้วนะคะ ไม่ใช่ข้นเนี่ยค่ะ ตัวกุ้งก็แวววาวเลยค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆนะคะ ใช้มะนาวนะคะ1ซีกบีบลงไปเลยค่ะ บีบมะนาวเพื่อกันน้ำตาลตกผลึกนะคะ นี่น้ำตาลมันจะได้ไม่ตกผลึก ค่ะ แค่นี้ละค่ะ เราก็ได้กุ้งหวานไว้ กินได้หลายมื้อแล้วนะคะ หอมน้ำปลามากๆเลยเพื่อนๆ ไม่อยากจะบอก นี่เลยค่ะ ความหวานนะคะ จริงๆแล้วรสชาติอะแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ เพื่อนๆชอบรสชาติหวานมากหวานน้อยสามารถปรับเพิ่มรสได้นะคะ สูตรนี้ ของกาญนี้ใส่ไปประมาณ2ขีดเนาะได้อยู่2ขีดถึง3ขีดนะคะ โอเคค่ะ ไปตักเสิร์ฟกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูกุ้งหวานของกาญนะคะ ตัวแวววาววิบวับมากเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถทำแล้วเก็บใส่กระปุกนะคะ เก็บใส่กระปุกใส่ตู้เย็นเลยค่ะ เอาไว้กินแก้มกับพวกแกงนะคะ พวกแกงพวกกับข้าวอะค่ะ เอามากินแก้มกินแหนมได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นวิธีการถนอมอาหารอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ นี่สามารถเก็บใส่ตู้เย็นเก็บไว้กินได้เป็นเดือนเลยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ ฝากเพื่อนกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไป คลิปหน้าการมีอะไรมาฝากรอติดตามชมกันค่ะ คลิปนี้ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ